สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับแม่นิ่มอีกแล้วนะคะแม่นิ่มชอบอวดค่ะสายอวดต้องแม่นิ่มนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมอะไรนะคะคอยดูนะแล้วเพื่อนๆจะแบบว่าโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้นะคะไปกันเลยนะคะที่นี่นะคะก็เป็นสวนของแม่นิ่มนะคะจะบอกว่าสวนของแม่นิ่มอย่างที่บอกนะคะอะไรที่กินได้นะคะเราจะปลูกไปหมดทุกอย่างค่ะนี่ตรงทางเดินแล้วนะคะอันนี้เป็นมะรุมนะคะมะรุมที่ปลูกมานานแล้วคิดว่าเขาจะตุยเพราะไม่ได้รดน้ำนะคะแต่ผลสรุปว่างามมากๆค่ะฝักน่ากินมากๆดอกก็ดกนะคะใครผ่านไปผ่านมาอยากจะกินแกงมะรุมนะคะมาที่สวนของแม่นิ่มได้เราให้กินฟรีๆนะคะเด็ดไปเลยค่ะยินดีนะคะเพราะว่ามันเยอะมากค่ะเพราะว่าที่บ้านไหนๆก็มีนะคะมะรุม <laughs> ก็เลยไม่มีใครซื้อค่ะเพื่อนๆก็เลยมากินได้นะคะมาค่ะเดี๋ยวจะให้ดูอะไร มะม่วงต้นนี้นะคะแม่นิ่มนะคะซื้อมาในนามมะม่วงเบานะคะแต่ว่าพอปลูกไปปลูกมามันไม่เบาแล้วค่ะไม่รู้กลายเป็นมะม่วงอะไรอะลูกยาวมากๆเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้ติดลูกเป็นพอค่ะมาค่ะสิ่งที่จะให้ดูนะคะวันนี้ก็คือสิ่งนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือมะม่วงของแม่นิ่มนะคะแม่นิ่มปลูกไว้ค่ะจะบอกว่าดกมากเดินจนชนนะคะเวลาลูกค้าโอ้ยนี่คือมะม่วงอกล่องทองนะคะมะม่วงอกล่องที่เขาชอบกินกับข้าวเหนียวมะม่วงนะคะปีนี้ดกมากๆเลยนะคะระยะไปหมดเลยค่ะทุกคนไม่รู้ว่าทำไมดกอย่างนี้แล้วก็ลูกสวยมากนะคะเวลาลูกค้าขับรถผ่านมานะคะชอบเอื้อมมือมาหยิบอย่างที่บอกนะคะเราห้ามหยิบจนกว่าเขาจะสุกนะคะเนี่ย ลูกเขาก็ใหญ่ลูกเขาก็สวยค่ะอันนี้เรียกว่ามะม่วงอกล่องทองเพราะว่าคุณแม่ของแม่นิ่มนะคะเขาชอบมากๆเลยแม่นิ่มก็เลยปลูกไว้เพื่อนๆดูสิดกมากเดินนะคะต้องหลบกันทีเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมคะนี่ ระยะมากทุกกิ่งทุก ก้านนะคะมีลูกเต็มไปหมดเลยนะคะดูสินะคะใครอยากกินมะม่วงอกล่องทองนะคะน่าจะประมาณเดือน2เดือนเนี่ยเขาก็จะสุกแล้วนะจะบอกว่ารสชาติเขาหวานหอมมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมดกมากๆเลยนะคะและนี่นะคะสิ่งที่แม่นิ่มอยากจะอวดทุกคนนะคะจะบอกว่าทุกคนถ้ามีความตั้งใจอะไรสักอย่างนะคะปลูกและรอเวลาที่เขาผลิตผลให้เรามานะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรสิ่งต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเราตั้งใจทำนะคะ เขาก็จะผลิดอกออกผลนะคะแล้วก็ให้คุณเรานะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆเริ่มตั้งแต่วันนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากทำอะไรเริ่มตั้งแต่วันนี้อยากปลูกอะไรปลูกตั้งแต่วันนี้ค่ะอย่ารอเวลาค่ะพอเราปลูกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเติบโตให้เราได้ชิมรสหรือว่าได้ ดูผลิตผลเขาไวๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวไปเอามะม่วงลูกอ่อนๆไปตำส้มตำก่อนนะบ๊ายบาย